สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็จะเป็นบทเรียนสุดท้ายคือบทเรียนที่ 14 นะครับ จะพานักเรียนทำนาฬิกาเป็นแบบนี้ นาฬิกา digital นาฬิกาตัวนี้จะอ้างมาจากไหน อ้างจากเวลาที่อยู่ในเครื่องนักเรียนเอง เห็นไหม อยู่ด้านล่างตรงนี้ จะตรงกันพอดี วิธีทำก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับจะเริ่มทำเลย ตั้งแต่ครู new ไฟล์ขึ้นมาไฟล์แรก เป็นตัวนี้ ActionScript 2.0 เหมือนเดิมนะครับ มาดูเนื้อหากัน เนื้อหาก็ว่ายังไง เขาว่าให้สร้างเอกสารใหม่ขึ้นมาขนาด 180 คูณ 40 เรา new ไฟล์ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ เห็นไหมไซส์อยู่ด้านล่างนี่ครับ ไซส์คลิกไซส์ตรงนี้ ว่าเท่าไหร่นะ100เท่าไหร่ เดี๋ยวครูดูก่อนจำไม่ได้ 180 คูณ 40คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง 180 คูณด้วย 40 นะครับ ความกว้าง ความสูงนะครับ ดูดีๆนะครับ กว้างกับสูงต้องเป็นขนาดเท่านี้ คลิกหนึ่งครั้ง โอเค เอาหายไปไหนละ นี่มาอยู่ตรงนี้ area เราจะ ตามที่เราทำเมื่อกี้นะครับ 180 คูณ 40 มันจะเล็กนิดเดียว มาดูขั้นตอนต่อไป ใช้เครื่องมือ Text Tool นะครับ สร้าง Text Box ขึ้นมา แล้วตั้งชื่อว่า Clock Text Clock Text คุณจะก๊อป Clock Text นี้ไว้ ใช้เครื่องมือ Text Tool Text Tool คือตัวไหน Text Tool คือตัว T ตัวนี้ คลิกตัว T ตัวนี้มาวางปึ๊บ ตัวนี้เข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วก็ ตรงด้านล่างนี้นะครับ ให้นักเรียนเลือกเป็น Dynamic Text นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Clock Text นี่ครับ ตรงด้านล่างตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จัดมาอยู่ตรงกลางพอดี จัดมาอยู่ตรงกลางพอดี ให้มันอยู่ตรงนี้ มาดูเนื้อหาต่อไป สร้าง layer ให้ layer ที่ 1 เมื่อกี้ที่เราทำ layer ที่ 1 ให้ชื่อว่า text ครูก๊อป text ไปเลย นี่ layer ที่ 1 ตัวนี้ชื่อว่า text เรียบร้อย เขาว่าไงอีก สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า action action ครูก๊อป action มาสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ชื่อว่า action action นะครับ เห็นไหม layer ที่ 1 ชื่อว่า text layer ที่ 2 บอกว่า action action ดูเนื้อหาต่อไป เขาบอกว่าให้คลิก ที่เฟรมแรกกด F9 แล้วเลือก Action นะครับเฟรมแรกคลิกขวานะครับ จะมี Action ขึ้นมาตัวล่างสุดนะครับ แล้วเอาสคริปต์ทั้งหมดนี้นักเรียนก๊อปไปเลยครับ ดึงก๊อปไปทั้งหมดเลย
ค่ะหนูกำลังเอาลง
จนถึง AMPM นะครับ ด้านล่าง AMPM
ค่ะค่ะ
แล้วก็คลิกขวา Copy นักเรียนสังเกตนะครับ ต้องเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับ
เป็นกระดาษเพราะว่า
เป็นสีฟ้านะครับ
ทุกครั้งที่ พิมพ์ให้ค่ะ
แล้วก็มาที่โปรเจกต์งานเรา เฟรมแรกคลิกขวา Action Action จะโชว์ขึ้นมา แล้วก็วางสคริปต์ที่เราก็มาเมื่อกี้ ให้สังเกตดูว่า AMPM เป็นข้อความสุดท้ายไหมตรงนี้
ค่ะ
ข้างล่าง
เสียงเลยค่ะ
ตรงนี้ ต่อไป ข้อที่ 7 เพิ่มเฟรมขึ้นมาอีก1เฟรมดังรูปเฟรมอีก1เฟรมนะครับ ทั้ง Action ทั้ง Text ทั้ง Action ทั้ง Text เฟรมอีก1เฟรม Insert Frame Text ก็ Insert Frame ต่อไปข้อสุดท้ายบอกว่า ใส่ Action Script ลงไปในเฟรมที่ 2 เดี๋ยว ใส่ Action Script ลงในเฟรมที่ 2 ดังนี้ โอ้เดี๋ยวลืมตัวหนึ่งเพิ่ม keyframe ไปก่อน ลืมขั้นตอนที่ 8 เพิ่ม keyframe เข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่สคริปต์ตัวนี้เข้าไปนี่เอา Copy เป็นตัวสีฟ้า แล้วก็ Copy ไปที่ Layer Action นะครับ เฟรมที่ 2 คลิกขวาเหมือนเดิม Action คลิกขวา Action หายไปไหนล่ะ คลิกขวา Action เฟรมที่ 1 เฟรมที่2ทำไมมาด้วยกันล่ะ เฟรมที่ 2อ๋อ เรายังไม่ได้ insert keyframe insert keyframe ก่อนมันหายไปละinsert keyframe เสร็จแล้วก็วางสคริปต์สั้นๆ ลงไปเมื่อกี้ go to np สุดท้ายนะครับ แค่นี้ แล้วก็สุดท้ายเขาว่าไง Control Enter ดูผลลัพธ์คุณจะ Control Enter ดูขึ้นนาฬิกาไหม นี่ล่ะ Control Enter ปุ๊บนั่นเป็นนาฬิกาขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ นาฬิกาบอกเวลานาฬิกาตัวนี้จะตรงกับตัวข้างล่างเลยพอดี บทที่ 14 ก็เสร็จแล้วครับ หลังจากบทนี้นักเรียนก็เตรียมสอบกลางภาคเฮ้ยเตรียมสอบปลายภาคไว้ ตั้งแต่บทที่ 8 ถึงบทที่ 14 เรียนทำข้อสอบเหมือนเดิม นักเรียนซ้อมมาดีๆ แล้วก็จะสอบสัปดาห์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ